เอ๊ะ ต้องเข้าไปอะไรนะ สามหกห้า Defender security dot microsoft dot com ใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมไม่มีอะไรให้คลิกเลยอะค่ะ เมนูมีสั้นกระติดเดียว ใช้อะไรก็ไม่ได้อะไรคือ Defender for Endpoint อะไรคือ Defender for Cloud App หาไม่เจอ ประเด็นคือซื้อ license แล้วนะ ทำไมมันไม่โผล่อะ ฉันพลาดอะไรไปหรือมันต้องรอเป็นวันเป็นเดือน ไขข้อข้องใจคนใช้ สามหกห้า Defender ครั้งแรกค่ะ ดิฉันก็เคยพลาดมาก่อน ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ กับคำว่า license โดยเฉพาะสำหรับ service ที่ให้บริการผ่านคลาวด์ผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ โดยทั่วไปเขาก็จะคิดเป็นอารมณ์แบบสมัครสมาชิกใช่ไหม subscription ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ สอง แบบ คือแบบ pay per use แบบ cloud ทั่วไป เช่น Azure อะไรเงี้ยค่ะ service บน cloud ที่ใช้ปริมาณข้อมูลเท่าไหร่ เปิดนานเท่าไหร่ คิดเป็นรายชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้น กับแบบที่จ่ายรายเดือน จ่ายรายเดือนนึกถึงแบบเหมือนกับ เอ็ม สามหกห้า เหมือนอารมณ์ที่แบบเราแชร์กัน สี่ห้า คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จ่ายรายปีเท่าไหร่ คิดเป็นจ่ายรายเดือนเท่าไหร่ คิดต่อ user เท่าไหร่ คงที่อย่างนั้นเป็นต้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น license per user มันจะมาพร้อมกับการ assign ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น license per user มันจะมาพร้อมกับการ assign ค่ะ การ assign license เพราะในเมื่อมันเป็น license per user อยากให้ใครได้ใช้ได้ คนก็ต้อง assign license นั้นให้บัญชี user นั้นถูกต้องไหมคะ นี่จึงเป็นคำตอบว่าทำไมเราซื้อกดซื้อ license แล้วตัดบัตรเครดิตเรียบร้อย หรือว่าซื้อกับ partner เรียบร้อย ทำไมเรายังไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นั้น ๆ ได้ เพราะคุณอาจจะยังไม่ได้ assign license นั้นที่เพิ่งซื้อให้กับบัญชีของคุณหรือบัญชีคนที่จะใช้งานเป็นต้น ที่สำคัญค่ะ หน้า สามหกห้า Defender มันเป็นหน้าที่รวมเอาฟีเจอร์หลายอย่างเข้าด้วยกัน ฟีเจอร์หลายอย่างนี้ก็ขาย license แยกกันค่ะ เช่น Defender for Endpoint ก็มี license ของเขาเอง Defender for Cloud App หรือพวก CASB MCAS อย่างเงี้ยก็มี license ของเขา Defender for Identity Defender for Office สามหกห้า ก็มี license ของเขาเหมือนกัน ถ้าคนไม่ได้ซื้อ license นั้นๆ มันก็จะไม่เพิ่มปุ่มกดหรือไม่มีเมนูให้โผล่ขึ้นมาให้เราแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะใช้ฟีเจอร์นั้นยังไงได้บ้างนะคะ เช่นเดียวกันคนซื้อ license พวกย่อยๆ พวกนั้นแล้ว แต่คุณไม่ได้ assign ให้กับบัญชีของคุณ หรือ assign ให้กับบัญชีของคนที่จะเข้ามาใช้งาน คนคนนั้นเข้ามาในหน้า security dot microsoft dot com ก็จะไม่ได้เห็นเมนูนั้นที่ให้คุณเข้าไปใช้งานได้เหมือนกัน และอีก point ที่สำคัญค่ะ มันจะมี license บางตัวที่ใช่ตามระบบตามสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย ที่ถูกต้องคุณจะต้องซื้อ license ให้ครบตาม user แต่บางทีคุณแค่ assign ให้ user user เดียวใน tenant นั้นๆเนี่ย กลายเป็นว่าสามารถเปิดฟีเจอร์ที่สามารถครอบคลุม ปกป้องใช้งานได้ครบทุก user ใน tenant นั้นเลย เช่น Active Directory หรือแม้แต่ตัว Defender นะคะโดยเฉพาะ Defender for Endpoint license ตรงนี้เขาเรียกว่า Honor System Honor แปลว่าให้เกียรติ คืออย่าง Microsoft หรือว่า Vendor เนี่ยเขาก็ให้เกียรติเชื่อใจคนใช้ว่าคนใช้ลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องซื้อ license ครบทุก user นะคะ ถึงแม้คุณจะสามารถลักไก่ได้ว่าซื้อ license เดียวใช้ได้ทุกคน ซึ่งก็แนะนำว่าไม่ควรจะลักไก่นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้มาขายของอะไร เพราะถ้าเกิดวันที่เขามา audit ส่ง audit ซึ่งไม่ค่อยได้เจอ แต่กรณีที่คุณจะมีปัญหา และฉันต้องติดต่อ support ของ Microsoft แน่นอน Engineer เขาก็จะเข้ามาเช็ค และตอนนั้นล่ะค่ะน่ากลัวมากเลย ถ้าเกิดว่าคนยังใช้การลักไก่ Honor System อีกประเด็นหนึ่งค่ะตัว Service เนี่ยมันจะมีบางฟีเจอร์ของ สามร้อยหกสิบห้า Defender ที่ใช้งานร่วมกัน เช่น Advanced Hunting Take สองเช่น Advanced Hunting ซึ่งมันก็จะมี schema หรือตารางฐานข้อมูล ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะอิงตาม license ย่อยของ สามร้อยหกสิบห้า Defender เช่นถ้าคุณมี Defender for Endpoint ซื้อ license เรียบร้อย มันก็จะมีตารางมี schema ที่ชื่อพวก device ต่างๆ device info โน่นนี่นั่น ให้คุณ query ด้วย เค คิว แอล เอาข้อมูลจากตัวโปรแกรมฟีเจอร์ที่ใช้ license นั้นที่เราซื้อและ assign ไว้มาได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มี license ของย่อยๆ ของพวก Defender ตัวนั้น มันก็จะไม่มี schema ตัวนั้นให้คุณได้ใช้ query ข้อมูลออกมา อย่างนี้เป็นต้นค่ะ หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมบางทีเราเสียตังค์ซื้อ license แล้ว เรายังไม่สามารถกดเข้าไปใช้ได้หรือไม่ขึ้นเมนูอะไรให้เราใช้เลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปสอนการใช้ Defender ยังไงบ้าง หรืออยากให้เราแนะนำอะไรบ้าง ติดตามกันได้นะคะกับเพจ ThaiCySec ขอบคุณมากค่ะ